เฮ้ย ได้เปล่า
กดติดตามให้เนเน่ด้วยนะคะ
ค่ะ อยู่ที่ไหนคะ
บ้านต้นกล้าคาเฟ่
อยู่ที่ไหนคะ
เด็กแกล้งครับ
<laughs> เด็กไม่ได้แกล้งค่ะ เด็กหลับจริง แล้วยังไงต่อ ฮะ บอกมาเจ๊
หนูจะบอกว่ามันไม่ได้เรียนจากตับโต
ทำไมอ่ะ ไปเล่นไหมอ่ะ ไปเล่นกับปาไป โอเคไป พี่เน่กัน พี่เน่ทำอะไรคะ เฮ้ย พี่เน่ทำไมก่อน ทำไมอ่ะ
ไม่เป็นแล้วหนูโยนเป็น
ทำไมอ่ะ
หนูโยนเป็น
หนูโยนได้เหรอ อ้าว
ดูหนูนะ
รอดูพี่เน่กัน พี่เน่โยนเฮ้ย
ไม่โดน หนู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 ต้องวางขาหนูไว้ก่อน
ทำไมหรอก
เพราะว่าขาหนู
ธนู ยาย
อันนี้ได้กดอีก มันไม่ได้ มันอ่ะต้องต้องเอาหลายหลายหลายรอบ
ทำไมอ่ะ ทำไมลูก เออ มันติดแล้ว เอา มันต้องแรงกว่านั้นหรือเปล่าลูก มันต้องแรงหรือเปล่าคะ
มันมีป้าธนู หนูหนูอยากให้แม่ขับอันนี้อ่ะ
อืม เฮ้ย มันจะแรงเยอะ ว้าว ไปไหนคะ
เลือดตาย
เล่นทรายเหรอคะ โดย ทำไมคะลูก ห้ามน้ำทรายออกนอกบ่อ นี่ทางนี้สว่าง มีเก้าอี้ด้วยเหรอ เอาเอาเทออกจากตาชั่งเลยแล้วหนูก็วัดให้มันเท่ากัน
อืม
ทำอะไรคะพี่เน่
ตักทราย
นั่งหันหน้ามาทางนี้สิคะลูก นั่งหันหน้ามาทางนี้สิลูก อะไรคะ เอ้าบอกด้วยสิว่าทำอะไรเฮ้ยทำไมจะดึงออกแล้วมันออกเลยอ่ะ แล้วยังไงสายมันค่อยๆลดเหรอลูก
ใช่
จริงหรือเปล่า
มันจะมีคานบล็อกของมัน
อ๋อ อืม แล้วยังไงต่อ
อ่าต้องบีบลง
อืม
เลยทำให้ทรายมันสะอาดขึ้น
เหรอ แล้วยังไงต่อ
แล้วมันอาจจะค่อยๆลง
ไปเล่นทางโน้นแต่ลูกมันมีของเล่นของเด็กเยอะแยะ มันมีของเล่นเด็กอะ นู่นไง เล่นจำจำ โอ้เขาเพิ่มของเล่นเยอะเลย
หนูรู้แล้วหนูอยากเล่นอะไร
ไปแล้วพี่เน อานา ไปแล้วพี่เนอะไรลูก
เล่นอันนี้ มาไปเอาให้หน่อย
นี่นะพี่เนเขาจะขึ้นทำอะไร ไหวเปล่า ไหวนะ เฮ้ย ได้เปล่า ได้เปล่า
ดูเปียก
เปียกเหรอ
เปียก
มันเปียกเพราะว่าคนคนที่เขาเล่นน้ำมาเล่นเนี่ยลูก
อืม
อ่ะลองปีนดู
ปีไม่ถึง
อ้าวลองปีนดู
ไม่เอา
ลองดู
มันเหมือนบิงไบค์เกินไป
หรอทำไมอ่ะ
เอาอ่ะบิงไบค์
เนี่ยก็แกว่งเองได้แล้วนี่ เนี่ยก็ทำเองได้นะใช่ไหม ลูกก็ทำเองได้หลายอย่างเลยใช่ไหม มาลองปีนไหมลูกหัดปีนไหม
ไม่เอาเลย
เนี่ย ปีนเขาจะไม่หัดปีน
ไม่เอา
เขามีกระดานให้ว่ายน้ำเลยนะ
แต่ว่า แม่จะว่ายน้ำอะคะ
อะไร
แม่จะว่ายน้ำ
เราจะว่ายอะไรเร็วจัง ปีนไปเล่นตรงนู้นก่อนดิ
สนุกจริงๆสนุกจริงๆ
สนุกไหม
ได้ไหมอ่ะ
เปลี่ยนชุดเองมันจะคันไหมเนี่ย
โอ โอเค
จะเล่นเลยเหรอ
ได้
อยากเล่นน้ำเลย
รถ
เปลี่ยนชุดก่อนค่ะไปเล่นก่อนดิลูกหมุนหมุนไหม หมุนเองไหม
มันจะมีที่หมุนให้เด็กๆ
ว้าวเนี่ยหมุนเองได้เลยเหรอ
แต่ว่าหมุนหน่อยนะ
มึนๆเลยเหรอ มันมึนเหรอคะ ว้าวมึนไหมพี่เน่
อืม
พี่เน่เล่นสไลเดอร์
แต่ว่า
ของของเขาย้ายออกไปเยอะเลย
ของเขาละอ่อนเยอะเนี่ย
เออย้ายออกไปเยอะเลยเนาะ พ่อพี่เนยเขาปีนได้นะ โอ้ยืนเอ็กซ์ท่าเลย
ถ้าตรงนี้ปีนขึ้นไม่ได้
ทำไม
เออ
เฮ้ย มุดดูดิมุดดูดิข้างในมีอะไร
หนูจะบอกว่าดูตอนนี้เป็น เราไปแลกตัว ต้องสู้ไปข้างหน้า โว้ ตาตอนหยุดนะ
อืมทำอะไรอ่ะ
เอาไปเดี๋ยวนี้เลย
ออกไปไหน
แบบหนึ่ง หนูต้องมาอยู่ตรงนี้ ก็ต้องอยู่ที่ตรงนี้
อ๋อ แม่
เราไป
กระโดดยางหนูแม่มาไม่ไม่ได้เห็นรู้จำจำ เฮ้ย เอ้ยเอ้ย ได้
หนึ่งสองสามหกเจ็ดหก
กระโดดสูงๆเลย เต้นด้วย
แปด หนึ่งหกเจ็ดแปดหก
แม่ เต้นด้วยเออ
หก เจ็ด หกหนึ่งหก
เฮ้ย
หกสอง
มามาลงได้ไหม
สอง หกไม่ได้
เพราะว่านั่งรถอะแจงไปนั่งรถไหมสีชมพู
ไม่ได้แล้ว
นั่งรถไหมคะ
ไม่เอาอ่ะ หนูอยากไปหนูอยากเล่นน้ำแม่อยากว่ายน้ำแล้วอ่ะ
ฮะ
อยากว่ายน้ำแล้ว
เอาละปลา นี่ไงซอยเด็ด
อะไรอยากว่ายน้ำแล้ว
ปลาสั่งเบียร์ให้กิน สั่งเบียร์ให้กิน
เออ เชื่อไหมว่า สู้กับรัฐบาล จริงที่ตัวจะจริง
ตามมา
เพิ่งมา
เพิ่งมา
อืมแถบมือ
เป็นยังไง บอกกับป้าที่หนูจะทำอะไร
หนูจะว่ายน้ำ
เดี๋ยวรับจะเข้าให้แม่
ฮัลโหล ของกินว้าวน่ากินมาก สปาเกตตี้อะไร เอาวางไว้นั่นแหละอันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือเฟรนช์ฟรายแล้วก็ข้าวผัดแล้วนี่ แล้วนี่ดูป๊าป๊าก็ซื้ออะไรมาให้กิน ของดี ถูกกับน้ำปั่นป๊าป๊าบอก เบียร์ถูกกับน้ำปั่นป๊าป๊าเลยบอกให้กิน ในนี้เขาจะไปเล่นน้ำนะคะแต่ว่าบอกให้กินข้าวก่อนนะคะยังไม่ได้ถ่ายอะไรเลยยังไม่ทำอะไรเลย พอลูกกินข้าว คือก็จะกินข้าวได้นะ ทะเลาะกันก่อนแล้วค่อยกิน จะมีลิงอยู่ตัวหนึ่ง ชื่ออะไรนะลิงชื่ออะไรนะ ลิงอูลังอูตังเอ้าลิงอูลังอูตอง ลิง ทำไมอย่างนั้นน่ะหนู จะไปไหนคะเนี่ยใส่ชุดจะไปไหน เหมือนรู้เลยนะเอาชุดมาเนี่ย เหมือนรู้เลยเนาะ เหมือนรู้เลยว่าแบบว่ามันจะต้องได้เล่นแหละน้ำอ่ะจะต้องได้เล่นแหละ ใช่ไหมลูก อืม
มา
ไม่รู้เรื่องเลย เขากำลังเจรจากันอยู่ว่า
นี่ครูเนาะหนู
เอายังไง
ไม่ได้เอามา
เอายังไง
หนูเลือกไส้กรอก
จะได้กินไหมจะได้ไปไหมวันเนี้ย โอเค ไปไปเล่นตรงนู้นก่อนนะคะไป มันมีคนอยู่เราไปทางนู้นเลยไป ไปเล่นน้ำเลย ลงมา มีที่เล่นของเด็กนะคะ เราพี่เน่ไปเล่นน้ำแล้วค่ะ หนูลองสไลเดอร์ไหม เฮ้ยขี่หมูเด้งก่อนดิ นี่ไงหมูเด้ง จ้างหมูเด้ง ตั้งหมูเด้งก่อน จ้า หมูเด้ง หมูเด้งพี่เน่ เออหมูเด้ง พี่เน่ไปแล้ว อ่าดูกัน ก็มีของเล่นมาให้เด็กเล่นค่ะมีแบบ เป็นกระดานมาให้เด็กเล่นด้วย ปึ๊บเอ้ยพี่เน่ พี่เน่ว่ายน้ำเย็นไหมลูก เย็นไหม ว้าวคนเยอะนะคะ สระว่ายน้ำสวยปีนของเด็กๆอ่าว้าวสวยมากบรรยากาศมีรถด้วยตรงนี้นะคะขอความร่วมมือนะคะ ว้าวอันนี้เป็นบ่อทรายไว้เล่น เนี่ยค่ะ ว่ายมาหามา พี่เน่ไปเอาช้างเหลืองๆมารดน้ำสิลูก มันเป็นบ่อเล็กๆนะคะไว้ให้เด็กเล่น นี่ไปเล่นข้างในนะคะ อาจจะไม่ได้ยินเสียงนะ เพราะว่าน้องพี่เน่เขาใส่ไมค์ไม่ได้มันอยู่ไกล ค่ะ มันเป็นยังไงเฮ้ย ทำไมมุดมาล่ะ พี่เน่ทำไมมุดมาล่ะลูก มีไหมอ่ะมันไม่มี ไอ้ที่ตักนั่นน่ะสีแดงอ่ะน่ะ พี่เน่รดน้ำต้นไม้ค่ะ อืม ไงคะ มันเป็นยังไงคะคุณ คุณเน่เน่ โอ้โหว่ายน้ำกระป๋องกระป๋องเลยอ่า โอ้ยจับสองอันเลยเหรอคะ มันเป็นยังไงคะ มันเป็นยังไงคะลูก โอ้คนเล่นเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย จะเอาน้ำไปไหนคะ นี่เขาไปเล่นตรงนั้นนะคะ นี่ขยายให้ดู เสียงมันจะดังหน่อยนะทุกคน ที่นี่ เติมน้ำนู้ปั๊มเอาสิลูกปั๊มเอา เออปั๊มแล้วน้ำมันออก ปั๊มแล้วน้ำมันออกค่ะ เออ ปั๊มเอาสิคะลูก ทำอะไรคะ
ว้าว มาเล่นกับเพื่อนอ่ะ
ทำอะไรอยู่
เล่นกับเพื่อนค่ะ
โอ้ ทำไมของเยอะจังเลยลูก
ออกมาเป็นบ้านเลยค่ะ
ของเต็มบ้านเลยเหรอคะ
ลูกบอลมาแล้ว
โอเค
ลูกบอล ลูกบอลมาแล้ว
โอเค
ดูนี่ใจ
โอเค ทีนี้จะไปขึ้นสไลเดอร์ค่ะ ระวังลื่นนะลูก
มันเล่นได้
เออ
แล้วไปเจออะไรมา แล้วไปเจอนี่มามีดูด้วย
มาแล้วพี่เน่
วู้น้ำไหลออกเต็มเลย
เป็นยังไงลูก
ฝนตก เอาน้ำเข้ามา วู้
มีเพื่อนเล่นนะคะ มา สะบัดตัวเหรอ ทำอะไรลูก ไหว เอาแล้วเมื่อกี้สะบัดตูดคืออะไร ฮะ สะบัดตูดคืออะไร
แม่ไปเอารองเท้าให้หนูหน่อย
ดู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 
แม่ไปเอารองเท้าให้หน่อย
ไม่ต้องใส่เดินมาเลยหนูเดินมาเลยเดินไปตรงนู้นก่อนไปเล่นหมุนหมุนก่อน
ทำไม
มันจะได้แห้งก่อนอันนี้เดี๋ยวมันเปียกไงคนเขาเล่นหลายคน ยุงมาแล้วเอาหมุนให้ตัวเองแห้งก่อนหมุนให้ตัวเองแห้งก่อน แห้งยัง จะเล่นน้ำอีกเหรอไม่เปลี่ยนชุดเลยเหรอ ยุงกัดมาม่าตัวใหญ่มาก
ตัวแห้งแล้ว แห้งแล้วค่ะ
โอ้โห
แม่ตัวแห้งแล้ว
ระวังเปียกเพื่อน ให้เพื่อนเล่นก่อนได้ไหม เพราะว่าหนูตัวเปียกอะ
เออนั้นรอได้ไหม
ฮะ
น้องขอได้ไหม
เล่นอะไร
นั้น
ไปดิ
เอาเอามาให้ได้
เอา ปีนของพี่เน่เขา พี่เน่เขายืนรออยู่ เอา วันทูที่โฟ เฮ้ยนี่ อย่างไวเป็นยังไง เฮ้ยเฮ้ย เป็นยังไงลูก ฮะ แสบหัวเลยเหรอ ชิงช้า
เย้ แม่จับมือ โอ้โห
ค่ะ ปีนดูสิเออ ปีนขึ้นไปได้ไหมลองดู
ไม่ได้
เอาลองดูดิ ระวัง ดูอะไรลูก พี่เน่ดูอะไรคะ เดินมาสิ
แม่เขาจะ ถึงอะไรกันแล้ว
เดินไปเลยเพื่อนยังเดินได้เลย เพื่อนเดินได้ลูกเดินได้
อะไรกันโคตรแพงเลย
เดี๋ยวมาม่าไปถ่ายเฮ้ยเจ็บเปล่า
มีใครอยากจะมาหมดมั้ง ไปแล้ว ไปแล้ว เอาดูนะ
จัง ไปเล่นเปล่า
น้ำเหรอ
นี่ไงเด้งๆเนี่ย
ไป
ตายได้ไงเนี่ย ไปล้างตัวเถอะลูกปะ
ทางเดินลงได้ไหม
อะไรคะ
ทางเดินลง
มันจะหัวคว่ำ
หัวข้ามเลย
มันจะหัวคว่ำมันจะหัวคว่ำ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวหัวคว่ำลงน้ำมันเป็นปูน
เอาเด้แม่นั่งตรงนี้
แล้วหนูก็จะเล่นอีกเหรอเขาเลิกเล่นกันหมดแล้วเนี่ย
ไม่ค่ะ
ไปอ่ะ
ลงครับลงไปได้แล้ว
ลองดู
ตรงนี้หนูเวลาขึ้นมาแล้วเนี่ยเครื่องมาแล้วเครื่อง
ลอง พี่เน่ปีนอันนี้ได้อะ พี่เน่ปีนตะข่ายได้พี่เน่ไม่กล้าปีนปีนเขา
ด้วยมันใช้เวลาได้หรอก
จริงเหรอ
บอกก่อนว่าสไลด์
มันต้องใช้เวลาเลยเหรอ
ถ้าสไลด์เนี่ยที่เจ็บตูดอะ
เชือกทำไม เก็บเชือกทำไมไม่ให้คนอื่นเขาปีน ไม่ได้มันปีนขึ้นไม่ได้ลูกไม่เอาไม่เอา
ก็ปล่อยหนูไปอย่างนี้อยู่แล้ว
เออ เบาๆเดี๋ยวโดนเพื่อน
มาถึงก็มาเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
โอเค เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก เอาเดินลงมาสไลด์ลงมาก็ได้ ที่นี่เขาก็จะมีที่อาบน้ำให้เด็กๆนะคะ ที่นี่ขึ้นมาแล้ว จังมีพี่ไก่ด้วยนะลูก มีพี่ไก่ด้วย แล้วนี่นี่ หนูมีพี่ไก่ด้วยกุ๊กกุ๊กอะ
เร็วๆหนูเราเนี่ย
รอก่อนสิน้องใส่รองเท้าอยู่ มีสองลูก แล้วทำไมล่ะลูกลูกแบบนี้ มีห้องน้ำ มีฝักบัว ห้องน้ำสวย นี่บอก ตอนนี้เปลี่ยนชุดแล้วค่ะใส่ชุดเดิม แต่ว่าเน่บอกว่าขอเล่นต่อนะคะ เดี๋ยวเราไปเล่นต่อ
หนูขออย่างนี้ก่อน
ได้เล่นตรงนี้ก็ได้
บอกว่า ป้าเราอยู่ข้างบนนะคะแบบไหนก็ได้
ตรงนี้ก็มีที่เล่นนะคะ มันเรียงกันไหมลูก เป็นยังไง
สนุกไหม
สนุกไหม ไม่ยอมกลับบ้าน
ไม่ยอมกลับบ้าน
กี่โมงแล้วอ่ะ
หกโมงครึ่ง
หกโมงครึ่ง
หิวหิวไหมเนี่ยลูกอ่ะ มีอะไรอีกไหม
จะกลับกันแล้วฝากคลิปหน่อย เร็วๆเร็วๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องเนเน่ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ <laughs>
ฝากกดไลค์
ฝากกดไลค์กดแชร์
กดแชร์ กดติดตามให้เนเน่ด้วยนะคะ
แชร์ ให้เนเน่ด้วยนะคะ